สวัสดีครับผม ผมสุรศักดิ์นะครับจากทีมงาน Optimus จากทีม Technical Support นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัว PoE Injector ของ Tactio กันนะครับ ว่าสามารถรองรับกับ Access Point หรือว่าอุปกรณ์อะไรได้รุ่นอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ที่เราคุยกันนะครับของตัว PoE Injector นะครับจะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับของ Tactio นะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น INEO ศูนย์หนึ่ง พี เจ จี นะครับ ถ้าอิงจาก Spec Sheet นะครับที่ได้โชว์อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่ารุ่นนี้เองรองรับตัวมาตรฐานของ PoE ทั้ง สอง มาตรฐานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ ที่เป็น PoE นะครับ หรือ แปดสองจุดสาม เอ ที นะครับที่เป็น PoE Plus นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ INEO ศูนย์หนึ่ง พี เจ จี แอล นะครับ ถ้าจาก Spec Sheet ก็เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้รองรับทั้ง สอง มาตรฐานเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปดสองจุดสาม เอ เอฟ หรือ แปดสองจุดสาม เอ ที นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วตัว PoE Injector ของ Tactio ทั้งสองรุ่นเนี่ยสามารถนำไปใช้กับตัว Access Point หรือว่าอุปกรณ์หรืออะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างมา สาม ตัวอย่างนะครับของ Access Point นะครับที่เราจะมาดูกันว่ารองรับตัว PoE Injector ได้หรือเปล่านะครับ ตัวแรกนะครับเรามาดูกันตัว Access Point ของ Ruckus นะครับเป็นรุ่น อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ จาก Spec Sheet ของตัว อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับจะเห็นว่ารองรับทั้ง สอง มาตรฐานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ นะครับ หรือ แปดสองจุดสาม เอ ที นะครับ PoE Plus นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูในรายละเอียดของตัว Access Point ของ อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ จะเห็นว่าถ้าอุปกรณ์ทำงานกับตัว PoE ที่เป็น PoE ธรรมดานะครับทำให้ประสิทธิภาพของตัว Access Point เนี่ยน้อยลง เวลาเอาไปทำงานกับตัว Injector ของ Tactio นะครับ อันนี้หมดกังวลได้เลยนะครับ เพราะว่า PoE Injector ของ Tactio นะครับ รองรับทั้ง เอ เอฟ และ เอ ที นะครับ ก็ทำให้ตัว Access Point อาร์ หกห้าศูนย์ เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของตัว Access Point นะครับ รุ่นต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าของตัว Cisco นะครับ เป็นรุ่น Catalyst นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ห้า Series นะครับ เรามาดูว่ารุ่นนี้เองสามารถทำงานกับตัว Injector ของตัว Tactio ได้ไหมนะครับอ่าโอเคนะครับ แบบเดิมนะครับ ก็อ้างอิงจากตัว Spec Sheet ของตัว Access Point ของตัว Cisco เหมือนกันนะครับ ซึ่งในรายละเอียดของตัว Spec Sheet ก็จะเห็นว่ารองรับทั้งสองมาตรฐานเหมือนกันนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลชัดเจนขนาดนี้แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับว่า Access Point ของ Cisco รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทำงานร่วมกับตัว PoE Injector ของ Tactio ได้ทั้งสองรุ่นนะครับ โอเค ตัวอย่างตัวต่อไปนะครับ ผมขอยกตัวอย่างตัว Access Point ของ Aruba นะครับ เป็นรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ Series นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัว Access Point Aruba ตัวนี้นะครับ สามารถทำงานกับตัว PoE Injector ของ Tactio ได้ไหมนะครับ แบบเดิมเลยครับ ก็มาดูรายละเอียดของตัว Spec Sheet ของ Aruba กันนะครับ ก็จะพบว่า Access Point Aruba ซีรีส์ ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็รองรับทั้งสองมาตรฐานเหมือนกันนะครับ ก็ confirm นะครับว่า Access Point ของ Aruba ก็สามารถทำงานร่วมกับตัว PoE Injector ของ Tactio ได้นะครับ โอเคนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากทราบว่า Injector ของตัว Tactio นะครับไปทำงานร่วมกับ Access Point รุ่นอะไรหรือยี่ห้ออะไรได้บ้างนะครับ เพียงค้นข้อมูลของ Spec Sheet ของ Access Point รุ่นนั้นๆนะครับ ว่ารองรับมาตรฐาน แปดสิบสองจุดสาม เอ เอฟ หรือเรียกว่า PoE ได้ไหมนะครับ หรือบางรุ่นอาจจะรองรับ แปดสิบสองจุดสาม เอ ที หรือ PoE Plus ได้ไหมนะครับ ถ้าเจอข้อมูลว่ารองรับทั้งสองมาตรฐานนี้ก็ confirm ได้เลยนะครับว่า Access Point รุ่นนั้นนะครับ สามารถทำงานร่วมกับตัว PoE Injector ของ Tactio ทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็น โอ ศูนย์หนึ่ง พี เจ จี นะครับ หรือจะเป็น อี เอ็น โอ ศูนย์หนึ่ง พี เจ จี แอล นะครับ สามารถทำงานได้ทั้งคู่นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้าหรือบริการของทาง Optimus นะครับ